พบกับพระเอกมนต์เสกครับพี่ชายดาวตลกน้องเต๋าฝ่ายหญิงน้องนินา ดาวตลกน้องเบลครับนี่ครับ
เบล เบลจ้า
พอได้แล้วไหมคะ ไม่จามารี ทำไมไม่ตั้งใจซ้อมเลยฮะ
เราสมิง พมอน แห่งนคร หงสา
อ๋อ มันเป็นมุกที่เขาจะต้องรำคาญเบลพัท เราก็นึกว่า
หงสาวดีไอ้เบล
ตีหัว
อะไรอีกล่ะ
มึงก็เห็นหัวไงเนี่ย
ก็เห็นอยู่กับพัดให้เนี่ย
พัดโดนหัว
ก็ไม่บอกล่ะ
โอ้โหพัดอย่างนี้มึงตบหัวกูเลยดีกว่า
เอามึงพูดเองนะพี่ออส เราเล่นเล่นโอ้โหรูปหล่อก็อำตลอด
แห่งนคร หงสาวดี
ร้องไปสิ
มองทั้งสอง น้องพี่
ปกติก็ลืมอยู่แล้ว
เจ้าไม่ เสียทีที่เป็นหญิง
ดูเบลทำหน้า
น่ารัก
ก็เห็นดี มองดู ถึงน้องเป็นหญิง ก็ จริงอยู่ แต่เป็นนักสู้ ใจสิน ถ้าเป็นโปรโมเตอร์ ก็ต้องโปรโมทเพราะความน้องสด สิ้นสิ้น